สวัสดีครับ ฝึกดูพระจากตำราเก่าวันนี้ จะมาศึกษา เหรียญหลวงพ่อเทศน์โยธารักษ์ วัดคอกช้าง รุ่นแรกปี 2480 ครับ เหรียญรุ่นนี้ครับก็เป็นเหรียญ หายาก มากเหรียญหนึ่ง ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เหรียญนี้ครับ นำมา แสดงไว้ในนิตยสารสปิริตครับเล่มที่ 14 โดยอาจารย์เพชรท่าพระจันทร์ได้นำมาแสดงแล้วก็ชี้ชวนดูตำหนินะครับ แต่อย่างไรก็ตามในสมัยนั้นนะครับปี 2547 เนี่ยเหรียญนี้ยังไม่มีการปลอมนะครับ แต่อาจารย์เพชรท่าพระจันทร์ก็สอนให้ดูไว้เผื่อภายภาคหน้านะครับ ลักษณะที่ ให้พิจารณาในการดูเหรียญ ของ หลวงพ่อเทศน์โยธารักษ์เนี่ยนะครับ ก็คือ แรกเลย เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นะห่วงเชื่อมติดแล้วก็ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ลักษณะการแกะ เส้นผมของหลวงพ่อเนี่ย คมชัดนะครับ คมชัดนะครับ มีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ มีเม็ดตาทั้งสองข้าง เม็ดตาข้างขวาจะเล็กครับ เสือเนี่ยครับมีการแกะ เส้นขนเนี่ยมีช่องไฟสวยงามครับ คมชัดแล้วก็สวยงาม นี่นะครับ เนี่ยลักษณะเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่วงรีอย่างนี้นะครับ ครับ มีความคมชัดเห็นไหมครับตัวอักษรเนี่ยคมเป็นแท่งคมชัด ขอบคมไม่ล้มเนี่ย ลวดลายคมสวยงามครับ เรามาดูด้านหลังเหรียญกันครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมนะฮะอันนี้เราจะเห็นอยู่มีการเชื่อมห่วงติดกับเหรียญนะครับ แล้วก็ ลักษณะด้านหลังนะฮะเส้นขอบพิมพ์เนี่ยก็จะปรากฏไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็จะปรากฏอยู่อาจจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่ครับ แล้วก็ไม้เอกตรงนี้ครับจะถูกแกะปีนไว้บนขอบเหรียญ นะครับ แล้วก็ตัวตรงตัวทอทงเนี่ยครับ จะมีเส้นซ้อนบนหัวตัวทอทงนะครับ นี่คือลักษณะ เหรียญหลวงพ่อเทศน์โยธารักษ์ครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในการพิจารณาก็ต้องดู ความเก่าของเหรียญนะครับ ความคมชัดของเหรียญ ฮะ ตัวหนังสือเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า มีลักษณะเป็นเส้น เป็นแท่งคมนะครับไม่มีล้ม นะครับเนี่ยคม มากลายยันนะปลายยันเนี่ยแหลมคมมากไม่ทื่อนะครับ เนี่ยฮะก็ในการพิจารณาก็ต้องดูพวกนี้เป็นองค์ประกอบด้วยครับ ถ้าใครอยากจะสะสมตรงนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันนอกจาก ที่ผมแนะนำนะครับขอให้โชคดีในการสะสมทุกท่านครับสวัสดีครับ